เห็นหางแล้ว
โอ้นั่นหาง นั่นหาง หางแล้วพี่น้องโอ้โอ้โอ้จักตัวน้อยเด้อ
มันหลายตัวนะครับ
โอ้ <laughs> อยู่ขอกหนึ่งเลยนี่ อืมบาดนี่
เงี้ยสาม
โอ้พี่น้อง ลงท่ง Channel สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกัน แลงๆบ่ายแก่ๆจักหน่อยครับมื้อนี้สิพาไปใส่อีจู้ปลาไหลนะครับอีจู้แกนลอน เหมือนเดิมครับ พี่น้อง สิบกว่าหลัง ใส่น้ำห้วยเฮานี่นะครับห้วยธรรมชาติ ว่าสิเป็นแนวใดพี่น้อง เมื่อก่อนอาทิตย์ก่อนเฮาใส่แถบนี้นะครับ แถบนี้ครับ บัดนี้สิใส่ขึ้นไปเทิงพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศแหน่จักหน่อย นี่ครับ เขาก็กำลังเขียวพี่น้องกำลังงามใกล้สิ ออกพรรษาแล้วล่ะใกล้สิออกแล้ว หลังแรกแหกหมานพี่น้อง ผักบุ้งป่าผักบุ้ง ใส่เบ็ดก็กินดีเด้บางนี้ก็ได้ปลาไหล ใส่จู้เบิ่งดูสิเป็นแนวใด โอ้
หญ้าตัวทั้งใต้นี่
อืม เป็น นั่นเลยตัวนี้
หญ้าหกหกต้นเอ้า ถึกหลังหานต้น
<laughs>
แกงง่ายต้น เห็ดติดทางเลยอันนี้
นี่ครับพี่น้อง
หญ้าเนี่ยเหมือนกัน
ไว้หญ้ามันขนาดแล้วอยู่มัน หญ้านี่ เหนียวบัก มีด ยอมแพ้
อืม โอ้ทำเหมาะแต่ว่า แต่ตัวใหญ่เถอะ
เอาจวดพี่น้องหลังแรกแหกมัน
ที่ว่า ใช้ที่ปันใช้ยศถึงขึ้นแล้ว ปลาหลายเด้อ อื้อหญ้านะ
หญ้ามันโพด โอ้
ปลาสวบ
สวบคักเนี่ย ใส่เบ็ดก็บ่กินคักปานนั้นเนี่ย
ปลาหญ้ามามันเถอะ
ตรงนี้ก็เหมาะพี่น้อง เหมาะคักปลาหกหกนี่ พออยู่หวาดใส่แล้ว บ่ได้หลายเป็นหยังบ่ทางนั้นพ่อ
มันบ่ได้มาใส่โดนแล้ว
เด้
เดี๋ยวค่ามันแล้ว
หลังสุดท้ายพี่น้อง สุดท้ายและท้ายสุด ครับใส่ไหลมาแต่พุ่นล่ะ ครับ ยังมาเบิ่ง มาลุ้นมายามกันมื้ออื่นเช้าว่าสิเป็นแนวใด สำหรับอีจูเฮามื้อนี้อาทิตย์นี้นะครับ พบพ้อกันมื้ออื่นพี่น้อง มื้อยามพุ่นละ ในเวลายามอีจูครับพี่น้อง เช้านี้ เบิ่งกัน ว่าปลาไหลสิบึ้มบั่มบ่ สิเป็นผลแนวใดครับ โอ้หอมใส่เงียปู หลังแรก แหกมัน
มันอยู่ตรงกันแล้ว
<laughs> โอ้น้ำลดหลายแท้
อืม มันใส่ทำนี่ บ่เห็นหางเลย
บ่มี
อืม นี่ก็หอยตก
หลังแรก
ใส่เล็ก เล็ก
โอ้ก็มีฟอร์ดอยู่
เล็กของเขาใส่ดอกว่าไดเนี่ย
เจเล่ นั่นเด้
อืม
อืม
อืมตัวหนึ่งโอ้
มีอยู่พี่น้องมีอยู่
งามอยู่เด้
ใส่ถุงเลย
ตัวงามอยู่
โอ้ตัวไข่อยู่ครับพี่น้อง
โอ้ย
อย่าเพิ่มออกไหมล่ะล่ะ อันนี้ก็
นี่เราเพราะว่าจันที่ว่ามันเต้นแม่นแม่นวัน อันไหนออกก็อย่าออกเด้ มันบอกหัวลงมางั้น
อืมครับ
มันลงมาไล่ขดแมง
อืม เอา หนึ่งแต้มครับ
สัตว์กันนะ
หนึ่งแต้มครับ โอ้กำลัง ตื่นตื่นหาวๆเลยดึกดักดึกดักเลย
ก็เคยได้ทีละสองสามตัว
นี่บ่เนาะเป็นแปลนนี่เนาะ
บ่เห็นหาง
บ่มีครับพี่น้อง
บ่มีอีหลีเลย
บ่มี แล้วบอกหอยเขา เฮ้ยปลารด โอ้ปลารดพี่น้อง ถือปลารดครับ
อืม
อืม
ปลารดเขาเว้ยอีจู้ดักเขาฮอดปลารด อืม
ลดหน่อยปลารดหน่อย
<laughs> แกน
เงียบ
อืมคิดแล้ว
บ่มีหลังเลยมันแปลนโพด
อืม บ่มีหม้องหมุนตอนไหลไปเลย
ขึ้นมาแล้วฟังห้วยแปลนทางนี้น้ำพัด ดึกดัก
บ่เห็น
บ่มีหยังพี่น้อง มันแปลนโพด
มีแต่ปู บ่มีปลารดเลยบัดนี้ ไหลบ่มีหม้องอยู่ นั่นบ่มีหยังเลย
บ่มีพี่น้อง
แต่ปู
เป็นไดหลังนี่ ดึกดัก
อืม
โอ้ยแต่อีปู
มีปลาบ่ บ่มีปลา เป็นนี่เป็นไดน้อนี่คือบ่น้อ
คือบ่หลังนี่ อันเด้เห็นหางแล้ว
เห็นหางแล้ว เห็นหางเห็นหาง
เก็บแต้มครับพี่น้อง
อุ้ยสอง
สองตัวบ่
อืม สองสอง
อ๋อสองสิงพี่น้อง อีปูพร้อม
สองสองตัว
เอาครับ
เอา
โอ้เกือบลวงลงก่อนตัวนี้
เอามามาถัดไปหนังกำลังมา เอาอวยไปไง
เรียบร้อยครับ สองหนังพี่น้อง เป็นสามแต้มแล้วครับ
ระบาดมันไปกัน
เต็มไหมเนี่ย เด้โอ้โบแมน
งานโอ้
โอ้ดิ
ล่าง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  อ้าวแต่คือมันไม่ไว้ดินแห้ง เปิดระวังกันมันอยู่
ฝุ่งจ้วกออกมา
หนังเดียวหนังเดียว
ได้ปะ โอ้หนึ่งหนึ่งหนังครับพี่น้อง
งามเลย โอ้
เอาลงแล้ว ครับ ได้หลังนี่ อู้นั่นหาง
เห็นหางแล้ว
นั่นหาง หางแล้วพี่น้องโอ้โอ้ โอ้จักตัวน้อยเด้อ
มันหลายตัวเนี่ยครับ
โอ้ อยู่ขอกหนึ่งเลยนี่ อืมบาดนี่
เงี้ยสาม
โอ้พี่น้อง นี่เต็มเลยพี่น้อง
สามสามอ่ะ
ปุระ เต็มเลย <laughs> บาดนี้
สามหัวสามหัวสี่ว่ะ
หมองมันเหมาะ
สี่หัว
ซีบ่
นี่สามหัวเลย ฮะใส่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ถึงบ่จากลงได้บัดนี้
แอกลง เต็มกันมันฆ่ากัน
ลงไหมละ
เอ้า
ลงแล้วก็ขึ้นขึ้นโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาหางมาเอา
มาแล้วมาแล้ว
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สอง สามเว้ยโอ้
อุ้ยสี่สี่สี่
สี่เลย สี่โอ้
สี่ตัวพี่น้อง <laughs>
โอ้
สี่ตัวครับมื้อนี้แม่บัดนี้มาดูพุ่น
หลังนี่คมและหลัง
สี่ตัวครับ <laughs> หนักแล้ววันนี้แนวใส่ คุ้มพี่น้องคุ้มหลังนี่
เออคันมองมันมองมันก็เข้าดี การหลายๆให้เขาได้เขาดี
สี่ตัวครับ
มักขึ้น อืมมากเลย
น้ำใสๆแท้ หลังนี่
บ่เห็นหางเลย อืม
เงียบพี่น้อง
อืม โอ้แต่คือหลังมันหันดังคมเลย
เอาครับพี่น้อง สุดท้ายและท้ายสุดแล้วครับบัดนี้ สำหรับผลงานอีจู นะครับ เกือบโลอยู่พี่น้องเมื่อนี้ โอ้สิบโลอยู่บ่นี่ ติดสองก็มีติดสามก็มีติดสี่ก็มีนะครับ เนี่ยอีจูเฮา นะครับ เห็นปลาคอนี่จะตกใจได้พี่น้องยามเหยื่ออีปูไปนํอยู่อีก อี พี หนึ่งนะครับอยู่อีก คลิปหนึ่งไปติดตามกันนะครับเหยื่อปูหน่อย สำหรับเหยื่ออีจู ยามจู เช้านี้ก็เป็นผลสำเร็จนะครับถือว่าหมานพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ลงท่ง Channel นะครับ หากินวิถีอีสาน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ